เปา เนทูรานุ่มลื่นกว่าครีมนวดจนรู้สึกได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สวัสดีค่ะชื่อนางสาวกัลยาพิมชนะค่ะ ชื่อเล่นชื่อจูน อายุ สิบห้า ปี ตอนนี้ศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ค่ะ
ลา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 
คุณพ่อกับคุณแม่ก็ทำอาชีพรับเหมาก่อสร้างค่ะแล้วก็วางท่อวางโถค่ะ
เออเออไม่นะ เออ ไม้ถูพื้นของฉันนะ
รายได้ก็มันก็ไม่แน่นอนค่ะ ตกเดือนนึงก็ไม่ถึงหมื่นค่ะ ลำบากแบบว่าไม่มีตังค์ไปโรงเรียนค่ะ
ไม้ถูพื้นของฉันน่ะ ได้โปรดเถอะ
เวลาว่างหนูจะชวนคุณ
คลีนี่
อ๋อ
พ่อคุณแม่ไปเปิดหมวกค่ะ
สวัสดีไททัน
เพื่อที่จะนำเงินมาเป็นการศึกษาของหนูกับน้อง
เธอมาทำอะไรคนเดียวอยู่แถวนี้เนี่ย
คือว่า
แล้วก็จากที่เหลือในนั้นหนูก็จะมาใช้จ่ายในครอบครัวค่ะเช่นจ่าย
อุปกรณ์ทำความสะอาดของฉันมันหลุดเข้าไปในนั้นนะสิแต่ฉันออกมาไม่ได้เลยนะ
ค่าน้ำค่าไฟแล้วก็ค่ากิน
ถ้าเป็นแบบนี้คงต้องเรียกทีมกู้ภัยแน่เลย
รู้สึกว่าหนูภูมิใจ ที่หนูช่วยพ่อแม่ทำงานหาเงินมาใช้จ่ายในครอบครัวได้
อ๋อ เรื่องแค่นี้ก็เรียกทีมกู้ภัยแล้วเหรอหลีกทางหน่อย
อ๋อ
อ่ะ
ค่ะหนูก็ขอให้ชาวพิจิตรทุกคนนะคะ
เอ้ยเออเออ
ช่วยส่งแรงเชียร์แรงใจมาให้หนูด้วยนะคะแล้วก็พี่น้องทั่วประเทศ
เห็นไหมเอาออกมาได้แล้ว
ว้า
ด้วยค่ะ
ว
หนูจะทำให้เต็มที่ค่ะ
ขอบใจมากนะไททัน
งั้น
ขอหนึ่งเพลงนะเพื่ออัปเกรด
ฉันไปทำงานต่อก่อนนะ
ฮะ
เพื่อนตำแหน่งงานย้ายตำแหน่งงานให้คุณพ่อ
ฮะขอบใจมากไททัน
ไปร้อง
ขอบใจเธอมากจริงๆนะ
เพลงอสองอค่ะ
จัดไปจากน้องจูน
ลา ลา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 
คลินนี่
อ๋อโฮลี่หวัดดีจ้า
<laughs> หวัดดีคลินนี่ ท่าทางเธออารมณ์ดีจังเลยนะ เกิดเรื่องดีๆอะไรขึ้นงั้นเหรอ
อืมคือว่าไม้ถูพื้นของฉันติดอยู่ในซอกกองไม้น่ะสิโชคดีที่ไททันมาเห็นเข้าเขาก็เลยแหวกกองไม้ออกและหยิบไม้ถูพื้นมาคืนให้ฉันนะ <laughs> ถ้าไม่ใช่เพราะเขาล่ะก็ฉันคงทำความสะอาดไม่ได้ไปตลอดเลยล่ะ
<laughs>
เพราะฉะนั้นถ้าไททันมีเรื่องเดือดร้อนขึ้นมาแล้วก็ฉันก็จะช่วยเขาเป็นการตอบแทนน่ะนะ
ว้าว ถ้าท่านรู้เข้าคงจะดีใจมากเลย
<laughs> ฮะฮะฮะ
เออ เอ้ย ถ้างั้นฉันไปก่อนนะ
หวัดดีไททัน
อ๋อ
เฮ้ยเฮ้ย
คลีนนี่ไปทำอะไรอยู่ตรงนั้นกันล่ะเนี่ยฮะไม่เห็นแล้วว่าเราเกือบจะชนกันแล้ว
ขอโทษนะเออฉันเห็นว่าล้อเธอสกปรกนะเลยจะช่วยเช็ดให้นะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพอเถอะนะไม่เห็นต้องทำความสะอาดล้อรถให้ฉันเลย
แต่ว่าเธอก็เห็นว่ามันเลอะเทอะมากเลยนี่
เออเฮ้ยหยุดได้แล้ว
<laughs> ใจหมดเลย
ฉันมีงานต้องทำอีกตั้งเยอะ
โอ้ไททัน
เอาไว้ตรงนี้ก็ได้ จะเอาละ ขอบใจมากนะเฮนรี่ไม่เป็นไรหรอกนะ อ๋อ
เป็นไงจัดของเสร็จแล้วเหรอ
ใช่ เหลือแค่ให้คลีนนี่ขนไปรีไซเคิลนะจ๊ะ น่าคลีนนี่มาถึงตรงเวลาพอดีเลย
ยินดีต้อนรับคลีนนี่
หวัดดี นี่คือของที่ฉันต้องเอาไปงั้นเหรอ
ใช่แต่ถ้ามันหนักเกินไปก็ให้ฉันช่วยก็ได้นะ
ไม่เป็นไรหรอก
คลีนนี่มีเรื่องอะไรหรือเปล่าอ่ะทำไมหน้าเศร้าแบบนั้นน่ะ
โพลี ฉันคงจะช่วยเหลือไททันไม่ได้แล้วล่ะ
คลีนนี่นี่นายหมายความว่าไงอ่ะ
ก็ก่อนที่ฉันจะมาที่นี่น่ะฉันเจอไททันเข้ากลางทาง
เรื่องเป็นแบบนี้เอง
ใช่ ฉันแค่อยากจะช่วยเขาเท่านั้นเองนะ แต่ดูเหมือนจะยิ่งทำให้ไททันรำคาญฉันมากกว่านะ ถ้าหากเขาเกลียดฉันขึ้นมาจริงๆล่ะ
ไม่มีทางหรอกนะ เขาอาจจะแค่มีเรื่องที่ต้องคิดก็เท่านั้น
หรือไม่เขาก็อาจจะกำลังยุ่งมากก็ได้นะ นั่นสิคลีนนี่นายเต็มใจไปช่วยเขาทั้งทีเขาจะไม่ชอบได้อย่างไรกัน
เธอคิดอย่างนั้นเหรอ
ก็ใช่สิ
ถ้าคราวหน้านะมีโอกาสอีกพยายามแสดงความรู้สึกให้มากนะ
เข้าใจแล้วขอบใจมากนะเพื่อนเพื่อน
เอาละออกเดินทางกันเลยนะ เฮ้ยคลีนนี่ คราวนี้อะไรอีกล่ะเนี่ย
นายจะไปไหนงั้นเหรอ
จะไปโรงเลื่อย
เออนายมีอะไรให้ฉันช่วยไหม
โอ้ไม่มีหรอก
เออเออ ถ้างั้นให้ฉันทำความสะอาดอย่างเมื่อวานต่อไหมล่ะ
เอ้ยขอร้องละคลีนนี่ทำไมนายไม่เลิกกวนใจฉันสักทีล่ะเนี่ย
เออก็ก็แค่ฉันอยากจะช่วยนายเท่านั้นเองนะไททัน
นายอยากจะช่วยฉันอย่างนั้นเหรอ <laughs> นายพูดเรื่องอะไรอ่ะฉันยุ่งอยู่นะช่วยหลีกทางให้ที
เออเออเออ โอ้ โอ้ ไม่นะ ไททันของนายไททันไททัน ฮะ ถ้าเกิดอุบัติเหตุกับไททันขึ้นมาเราจะทำยังไงดี
ช่วยด้วย
ถ้าเกิดเรื่องขึ้นเขาต้องบาดเจ็บแน่เลยโทรตามทีมกู้ภัยก่อนดีกว่า
ค่ะทีมกู้ภัยจินพุทธสายค่ะเออคลีนนี่
จินเกิดเรื่องใหญ่แล้วล่ะไททันอยู่ในอันตรายเขาอาจบาดเจ็บก็ได้นะ
ว่าไงนะช่วยเล่ารายละเอียดให้ฟังหน่อย เหตุฉุกเฉินเหตุฉุกเฉิน ไททันเข้าไปที่โรงเลื่อยโดยไม่รู้ว่ายางเสียอยู่ เราต้องรีบตามหาไททันก่อนที่จะเกิดเรื่องทุกคนรีบตามหาเขาด่วนเลยนะ
เข้าใจแล้ว
เรา เอล
ลี่ล่วงหน้าไปตามหาไททันก่อนเลยนะ
เข้าใจแล้ว
เหลือแค่กินจังหวะให้มันเหมาะสม แต่เกิดไม่งั้นมันจะไปกินจังหวะ
ฮะ เพื่อนๆฉันเจอไททันแล้วล่ะ ไททันกำลังลงไปที่โรงเลื่อยแล้วโชคยังดีที่เขายังไม่เป็นอะไรนะ
ดีมากเลยเฮลลี่ให้ไททันจอดรถก่อนนะแล้วตรวจสอบยางของเขาที
เข้าใจแล้ว ไททันหยุดก่อนได้ไหมไททัน
เออเออมีอะไรเหรอเฮลลี่
เราได้รับรายงานเรื่องยางของนายมีปัญหา
เออยางของฉันมีปัญหา เอาอะไรมาพูดกันน่ะมันไม่เห็นจะมีปัญหาสักกันหน่อย
ไม่นะไททันจอดก่อนเราต้องตรวจสอบยางนายเดี๋ยวนี้เลย
นี่เฮลลี่ตอนนี้ฉันงานยุ่งมากเลยนะ
เออเออไททัน
โอ้โหโอ้ โอ้
ไททัน
เฮลลี่
ไททัน จอดก่อนไททัน
เฮลลี่ ยางของฉันมีปัญหาจริงๆด้วย
ใจเย็นๆนะไททัน โอลี่ไททันอยู่ในอันตรายรีบไปที่กังหันลมด่วนเลยนะ
เข้าใจแล้วเฮลลี่รอยแอมเบอร์รีบไปเร็ว
เข้าใจแล้ว
น้องเบนถือว่าเป็นเด็กดีคนหนึ่งที่ ครอบครัวที่ เป็นผู้ใหญ่ ดูแลผู้ใหญ่ แต่ด้วยความลำบากของครอบครัวก็มีข้อดีอย่างหนึ่งคือที่ครูเคยเล่าให้ฟัง ถ้าน้องมีดาวทุกคนเป็นพอ แต่ถ้ามันอยู่ในบ้านถือว่าเป็นทำให้เราเป็นผู้ใหญ่ มีหัวใจที่รับรู้ปัญหาของครอบครัวแล้วก็มีมีส่วนในการเยียวยาดูแลครอบครัว
ย่า อยู่ตรงนั้นน่ะ
ซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องดี แล้วหนูก็เป็นเด็กดี ครูไม่อยากเชื่อว่าลักษณะที่หนูมีเกิดก็เป็นอย่างนี้ เจตนารมณ์ก็สมบูรณ์
ไททัน ไททัน
บางทีก็เป็นเรื่อง
ใจเย็นไว้ไททันพวกเราจะจับไว้ให้เอง
ความเชื่อบางอย่างที่ผู้ใหญ่มาก
รอยช่วยกันหน่อยนะ
เราก็มักจะเจอ
เข้าใจแล้ว
มันก็อยู่ให้มันมีความสุข เป็น ส่วนตอนที่น้องเฟรมถือว่าเป็นเด็กที่มีความสามารถ ลูกชายที่สมาธิ
แอมเบอร์โยนบอร์ดชูชีพมาเร็วเข้า
ลูกชายหนูพิเศษจริงๆนะ
เข้าใจแล้ว
พิเศษหนูเคยได้ยิน ที่มีแพร หนูเคยได้ยินจากที่สอง หนูได้ยินจากที่เดียว
โอ้ยรอดอ่ะ
คือมันเป็นเรื่องที่แปลก
รอดมาแล้วเนี่ยโอ้ยปลอดภัยสักที
ในพื้นที่เดียวกัน คนอื่นเขาขยับได้สองสามขยักหนูมาเป็นห้าหก
เอาละ
เป็นแปดก็มี อันนี้คือพิเศษที่แสวง
เออเออเออ เออ
เสียงเพราะ
จักรจี
ลูกคอพิเศษ ปัญหาของหนูคือว่าหนูจะจัดระเบียบมันยังไง หนูจะจัดระเบียบมันยังไงให้มันอยู่ในที่พอเหมาะพอควร
รอยเรียบร้อยแล้ว
อืม
ถ้าเปรียบกับการสร้างบ้านจะประมาณ
โอ้
วันนี้เหมือน
ย
ทำหลังคาสวยมาก
ไททัน
แต่เสาบ้านไม่ค่อยอยู่
ไหนลองขยับดูหน่อยสิ
มันก็เลยมีแผลเล็กน้อย
เออได้ฉันเออเออเออฉันไม่เป็นไรแล้วล่ะ
เราเปรียบเทียบ
<laughs> ขอบใจมากเลยนะทุกๆคน
เราดีใจที่นายปลอดภัย
เราดีใจที่นายปลอดภัยนะ
ว่าแต่ว่าพวกนายรู้ได้ยังไงอะว่ายาของฉันมีปัญหา
มีเพื่อนของเรารายงานไปที่ศูนย์ว่าล้อของนายมีปัญหาอยู่
ฮะว่าแต่เขาเป็นใครเหรอ
เพื่อนที่อยากจะช่วยไททันมากๆเลยไงเล่า
เพื่อนที่อยากจะช่วยฉันเหรอ
ไททัน
โอ้
ฮะเฮ้ย
คลีนี่
ฮะเฮ้ยฮะ
นายมาที่นี่ทำไมอีกอะเนี่ยฮะ
ไททันไม่เป็นไรใช่ไหมอะฉันรายงานช้าไปหรือเปล่านะ
เป็นนายนี่เองที่รายงานศูนย์กู้ภัยให้กับฉันเป็นเพราะนายแท้ๆทำให้ฉันปลอดภัยขอบใจมากเลยนะที่ช่วยเหลือฉันน่ะ
ไม่หรอก มันไม่เทียบเท่าที่นายช่วยเก็บไม้ถูพื้นให้ฉันคราวก่อนหรอกนะ
เออฉันต้องขอโทษที่ไม่เห็นความมีน้ำใจของนายนะ ทั้งที่นายเองก็ดีกับฉันมาก
ไม่เป็นไรหรอกนะ จริงสิไททันช่วยอะไรฉันสักอย่างได้ไหมอ่ะ
อะไรเหรอ
ฉันทำความสะอาดล้อนายได้ไหมมันเลอะมากๆเลยล่ะ
ได้สิสบายมากเลย
ขอบใจมากนะ <laughs> เอาล่ะ
อ่ะอ่ะอ่ะ คลีนี่เออฉันฉันฉันขอบใจมากเลยนะ โอ้ยอันที่จริงแล้วฉันฉันฉันบ้าจี้มากเลย
เออเออขอโทษทีนะฉันจะทำช้าๆก็แล้วกันนะ
เออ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  โอ้ยโอ้ยมันจะกระจีกว่าเดิมอีกโอ้ยโอ้ยจะกระจี
อดทนอีกนิด
จะกระจี โอ้ยโอ้ย